สวัสดีสำบายดีจ้าพี่น้อง เอฟ ซี ช่องสไตล์บ้านนา นี่ก็มาอยู่หน้างานคือเก่าพี่น้องมานั่งอยู่หน้างานนี่ล่ะ มานั่งทูมืออยู่หน้างานพี่น้อง มื้อนี้มื้ออื่นน่าสิได้ทาสีพี่น้อง พรุ่งนี้น่าจะได้ทาสีทาสีกล่องพี่น้อง มีสีบ่ทันได้มา ประมาณว่ามื้ออื่น ทาสีแล้วก็ใกล้แล้วล่ะพี่น้องเดี๋ยวสิพาย่างไปเบิ่ง เชื่อม อันนี้ก็แล้วล่ะ พี่น้อง อันนี้ก็เสร็จแล้ว ใส่หางปลาเรียบร้อย ใส่หางปลาแล้วแล้วเรียบร้อย อื่นก็ทาสี เกียร์แล้วเรียบร้อยวันนี้ เนี่ย อื่นทาสีได้พี่น้อง เอ้า ปีโป้นอนเฝ้าเห็นมัน เกียร์ไปนี่ เย้บ่แสบตาบ่โป้ มันบ่แสบตาบ่ มีแต่ควันนะโป้ ป๊าดพี่น้องมึงบอกโป้มันนอนดมขี้ควัน หายใจออกเหรอ นะ พัดลมก็ไม่มี ว่าพัดลมมาเป่าให้มัน อันนี้บ่ทันได้เกียร์บ่นี่ แล้ว มื้ออื่นทาตัวนี้ มื้ออื่นทาตัวนี้พี่น้อง เกียร์แล้วเรียบร้อย วางกำลังเสื่อม จู่ไป มันจะเจ็บตานะโป้โอ้ยนอนเฝ้า อืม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  เงือดหลายบอกโป้ นอนเฝ้าเลยนะโป้ โป้ทำไมไม่ทำงานนะเคาะขี้เคาะอะไรเนี่ย ฮะ ป้า ไม่ก็ขี้แบบหนักคืออย่างพี่น้อง ไปเคาะขี้กันนี่ล่ะพี่น้อง เคาะขี้ก็เจีย เคาะขี้ออกมันจั่งสิงาม เสียงดังกระโป้งกระเป้งพี่น้องเอ้ย อ้าวเคาะขี้ซื่อๆบ่แม่นบ่ทำไมต้องเจีย มังคือมังกรเพิ่นพี่น้อง ก็เคาะง่ายอยู่เดะล่ะเนี่ย มันออกเป็นแผ่นเป็นแผ่นเลย แต่เคาะเป็นมันก็สิเคาะง่าย บางอันก็เคาะบ่ง่าย
เอ้ยพี่น้องเอ้ย เบิ่งบักปีโป้มันบ่ไปสายพี่น้องเอ้ย
พี่โก้ พี่โก้น้องเฝ้า
พออยู่ไสมาบอกทุกคนนะพี่น้องเอ้ย
เฝ้า เฮ็ดคักเฮ็ดแน่ ตาเดียว โป้ตาเดียว เออคือเฮ็ดหนักแท้แนวเคาะ โอ้ เคาะคราวเดียวก็ปวดมือแล้ว สามกิโลได้ เชื่อมดีๆแหน่นี่มันสิได้เคาะง่ายๆนี่ ไปเชื่อมบ่ดีมันก็เคาะบ่ได้เด้พี่น้อง ต้องช่างเชื่อมดีๆฝีมือ ทั้งเคาะทั้งบ่เคาะ ต่างกัน ลางอันก็เคาะไปนำลางอันก็บ่เคาะ เนี่ย ปวดแขนแล้วแล้วพี่น้องเคาะจั่งซี้ล่ะ พรุ่งนี้จะได้ทาสีจะเบิกค่าแรงแล้ว โก้ก็เบิกค่าแรงนอนเฝ้า ม่านนี่พี่น้อง ฝนก็สิตกอยู่ละคุณ เบิ่งฟ้าโลด เสร็จงานนี้ก็จะได้กลับบ้านแล้วคิดถึงบ้านบ่มีทงไฮ่ทงนา เบิ่งพี่น้อง ช่วงนี้ก็สิเบิ่งจั่งซี้ล่ะไปก่อน ช่วงนี้ก็สิเบิ่งเหล็กเบิ่งขางไปก่อนพี่น้องบ่ทันได้มีอั่น ทุ่งไร่ทุ่งนาเบิ่งดอก บ่ทันได้กลับบ้าน ประมาณส่ำนี้ล่ะจ้ะ เชื่อมสองคนเด้พี่น้องต้องต้องต้องเชื่อมแบบ คนละฝั่งน่ะ เชื่อมคนเดียวบ่ได้ดอก เพราะว่ามัน มันสิบิดสิเบี้ยว ต้องเชื่อมคนละฝั่งไปพร้อมกัน ไปไปเร็วกว่ากันก็บ่ได้เด้พี่น้อง ประมาณนี้ล่ะจ้ะ คลิปนี้ สบายดีสวัสดีพี่น้อง